มาดูจังหวะนี้เนมาเนมาตัดเข้าในแล้วยังไงตัดเข้าในแล้วปั่นนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเอ็มบัปเป้ตัดหลังมาที่เนมาแล้วปั่นนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเนมาหลอกหนึ่งทีแล้วซีดาน turn มาแล้วปั่นโอ้โหเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมายสนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับสวัสดีครับพวกผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลย Neymar Junior นั่นเองนะทุกคนนะเป็นร่างทีมชาตินะทุกคนนะเป็นร่างตอนที่เขาอายุยังไม่เยอะนะทุกคนนะก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะตัวใหม่ที่เขามาให้เราซื้อนะ หนึ่งพันแปดร้อย ทองนั่นเองนะทุกคนนะมาก็ก่อนจะไปเราชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการอัพไปดูวิธีการเพิ่ม boost กันเลยนะทุกคนมา ก็ผมก็จะ อัพเองนะทุกคนนะยังยังไม่ auto นะมาก็กด โอเคไป หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่เนมาอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะก็ไป boost กันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะผมก็จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจพร้อมๆกันนะทุกคนก็คือมันเพิ่ม boost ได้นะอันที่ติ๊กถูกก็คือจะเป็นการเลือกเองนะทุกคนนะว่าเราจะใส่ skill อะไรนะส่วน random ก็คือมันจะสุ่มให้เรานะว่าเราจะได้ skill อะไรอย่างเช่นที่ทุกคนเห็นต่อไปนี้เลยนะว่ามันจะมี skill อะไรบ้างนะที่เราจะ boost นะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าเราจะแบบ boost เป็น crossing จะ boost เป็น shooting อะไรประมาณนี้เราก็ติ๊กไปแล้วก็กดตกลงไปนะทุกคนส่วนตรงนี้มันใช้ตั้งร้อยอันนะทุกคนนะตอนนี้ผมมีแค่ห้าสิบหกนะมุมขวาบนนะมันก็เลยไม่สามารถแลกได้นะทุกคนนะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะถ้าเราแบบ efootball สีเขียวๆด้านบนไม่ครบนะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะต้องไปขายตัวนักเตะก่อนนะทุกคนมันถึงจะได้มานะเราถึงจะเพิ่ม skill boost แบบนี้ได้นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลย ผมก็จะยังใช้ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีนะผมก็จะดูก่อนว่ามี skill อะไรบ้างนะที่มันสามารถ boost ได้นะทุกคนนะ ถ้าจะให้ผม boost นะผมจะ boost พวก crossing พวกอะไรมากกว่านะสำหรับเนมานะหรือไม่ก็การจบสกอร์อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ shooting นะ ก็จะประมาณนี้เลยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคนเราก็ต้องมากด random นะทุกคนเพราะว่าเรามีหนึ่งเหรียญนะเพราะว่า random มันใช้แค่หนึ่งเหรียญเองนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้ ก็ได้ passing มานะทุกคนมาก็จะบวกแค่ passing บวกขึ้นไปหนึ่งนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเราก็ไปดูวิธีการอัพนี่มากันเลยผมก็จะอัพ auto นำร่องไปก่อนนะทุกคนนะอันดับแรกนะ ดูมันจะมีอะไรบ้างนะมันจะไม่ให้เราเสียตังค์ อีกแล้วนะทุกคนนะเราจะแบบเปลี่ยนตอนไหนก็ได้นะทุกคนนะเราจะแบบ ทำยังไงก็ได้อะทุกคนทำให้มันมั่วๆมั่วๆก็ได้แล้วก็ไปเล่นดูอันไหนมันเข้ามือไม่เข้ามือก็กลับมาปรับอีกก็ได้นะทุกคนนะมันแบบไม่เกี่ยวนะทีนี้นะมันไม่ได้แบบเสียตังค์เสียอะไรแล้วนะทุกคนก็จะประมาณนี้ผมไม่เอา auto ดีกว่าว่ะทุกคนเดี๋ยวมันไม่โหดนะเมื่อกี้นะเพราะว่าลองเลื่อนดูแล้วค่าพลัง speed มันไม่เยอะนะผมก็จะลดแล้วก็มาเพิ่มค่าพลัง speed อีกนะทุกคนนะให้มันเป็นสี่ สี่ สิบ สิบ สิบแบบนี้นะทุกคนนะใครจะอัพตามก็ได้นะผมก็จะอัพประมาณนี้นะทุกคนนะพวก dribbling อะไรให้มันลดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ไป boost อยู่ดีนะทุกคนมาก็จะประมาณนี้ถ้าเราเพิ่ม boost แล้วมันก็จะเป็น boost สองอันข้างล่างแบบนั้นนะทุกคนนะก็จะได้ค่าพลัง overall ประมาณนี้เลยโอ้โหโหดมากนะทุกคนก็จะได้แบบ speed แล้วก็ speed ต้นที่เร็วขึ้นนะทุกคนนะแล้วก็คล่องตัวขึ้นนะส่วน boost ก็ boost ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็จะมี skill double touch มีโอ้ skill เนย์มาร์ล้วนๆเลยแหละทุกคนสำหรับเนย์มาร์นะก็น่าจะชอบนะเพราะว่าเขาเป็นสายสเต็ปอยู่แล้วนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าเนย์มาร์ของเรามันจะโหดจะแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับผมก็จะเปลี่ยนแผนมาใช้เป็นแผน สี่ สาม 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 แทนนะทุกคนนะ สี่ สาม สาม ไม่ใช่ สี่ สาม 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 นะเป็นแผน สี่ สาม สาม แล้วก็ประมาณนี้ทุกคนการตั้งค่า individual นะก็จะไม่ให้ดูแผนอะไรมากมายนะทุกคนเพราะว่าผมเป็นการรีวิวนักเตะเฉยๆนะก็มาดูกันเลยเริ่มเกมแล้วนะทุกคนก็อยู่ในชุดสีดำนะผมก็จะแบบปั้นแค่เนย์มาร์ตัวเดียวเลยนะทุกคนนะแพ้จะแพ้หรือไม่แพ้ก็อยู่ที่เนย์มาร์แล้วตานี้นะจะไม่เอาตัวอื่นเลยนอกจากเนย์มาร์ที่จะยิงนะมาไม่มีใครเข้าหรอนี่หลอกไปหนึ่งทีโอ้โหอะไรวะเนี่ยเนย์มาร์ ยังไง ฟันเดอร์ฟาสรอรอเฮ้ยเขาเล่นเป็นอยู่นะทุกคนตอนนี้ผมก็ลงแรงนะก็รีแรงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนย์มาร์ดักไม่โดนแต่ยังได้อยู่ คืนมาที่เนย์มาร์ หลอกแล้วเนย์มาร์กระชากกระชาก double touch ไม่ผ่านว่ะทุกคนยังไงยังได้อยู่โอ้สีสันก็คือไหลลื่นดีมากนะทุกคนนะ อัปเดตมาใหม่แล้วก็รู้สึกว่าส่งบอลเร็วขึ้นแล้วก็ครองบอลแบบครองบอลมันติดเท้ายิ่งขึ้นนะทุกคนรู้สึกว่าการส่งการครองบอลนี้มันเหนียวแน่นแล้วก็เร็วยิ่งขึ้นนะสำหรับตัวผมที่แบบ จับความรู้สึกได้ตอนนี้นะทุกคนนะมาดูกันต่อ ดูเห็นไหมภาพมัน smooth แล้วก็แบบรู้สึกว่าจับบอลไม่ค่อยกระชอกด้วยนะทุกคนแล้วก็เวลา fake shot อะไรประมาณนี้นี่ไงล่ะปั่นโอ้โห เวลา fake shot เวลาใช้สเต็ปอะไรแบบนี้มันติดง่ายนะทุกคนแล้วก็แบบไปได้เร็วด้วยเวลามันใช้สเต็ปนะแล้วก็มันรู้สึกว่ามันคล่องตัวยิ่งขึ้นนะทุกคน หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่น่าคิดไปเองนะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆนะทุกคนรู้สึกว่ามันเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็แบบ เวลาเราครองบอลนี่มันคล่องยิ่งขึ้นนะทุกคนดูเปลี่ยนมาถึงเนมาไหม โขกไว้ ไม่ได้วะ ยังไงคืนหลังมา คาซิยาสเปิดออกมา ชื่อมันก็เป็นชื่อเต็มแล้วนี่หว่าทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบจุดอะไรแล้วนะมันน่าจะเป็นชื่อเต็มแบบครบเลยนะเห็นไหมชื่อยาวด้วยไป มาที่ Neymar Jr เนมาไม่มีใครเข้ากระชากเข้าในเดบรรทัดหนึ่งทีแล้ว ว่าจะลองหลอดม่วงๆดูอ่ะทุกคน เรายังไม่ได้จบเลยนะจังหวะนี้พอสโคไหลมา เอ็มบัปเป้เบิร์นมาที่เนมาเนมาล็อกเข้าในมาแล้วเนมาปั่นโอ้โหยังติดอีกโอ้โหยังไงวะเนี่ยทุกคน ก็เป็นสไตล์ prolific winger ด้วยนะทุกคนนะผมชอบเลยสไตล์นี้นะสไตล์ลากเลื้อยอยู่แล้วสไตล์นี้ตัดเข้าในยิงนะ มายังไงเอ็มบัปเป้ เปิดออกมาก็อย่างเชียร์คูคิกไปมาอยู่ที่เนมาเนมาดึงหลอกม้วนหนึ่งทีแล้วซีดาน turn แล้วปั่นนิ่มนิ่มโอ้โห จังหวะนี้ทุกคนโคตรสวยอ่ะถ้าเขาไม่กดไปนี่โอ้โหสวยมากนะทุกคนอือหือเขาไม่ให้ดูเลยว่ะ โคตรสวยนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหหลอกดึงหลอกหนึ่งทีแล้วแบบโอ้โหใช้สเต็ปได้สวยมากนะทุกคนเมื่อกี้นะเห็นไหมทุกคนรู้สึกว่ามันคล่องยิ่งขึ้นนะถ้าตัวไหนคล่องคล่อง balance ดีๆนะทุกคนโอ้โหบอกเลยครองบอลโคตรดีอ่ะผมรู้แล้วนะว่าผมจะเล่นสไตล์ไหนนะซีซั่นนี้นะผมก็จะเล่นสไตล์ลากเลื้อยนั่นเองนะทุกคนนะ มาดูกันต่ออย่างไงส่งช้าอยู่ที่เนมาเบิ้ลมาหนึ่งที่แล้วไหลต่อมาที่เนมากระชากกระชากโอ้โหหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วยังไงโอ้โหโล่งแล้วแล้วนิ่มนิ่มโอ้โห แถบแล้วก็ยิงไปหนึ่งทีนะทุกคนนะดูไหลมาโอ้โหมาให้ดูด้วยว่ะ มาตอนนี้ก็ลุ้นแฮตทริกแล้วนะทุกคนนะ ครึ่งแรกก็ยังมีสกอร์แล้วสองประตู ยังไงก็ลองท้องไว้แล้วนะคลิปนี้นะสำหรับเนมายังไง จะมามูเซล่าโดนชนโอ้โห ไหลชนไหลนะเมื่อกี้หรือว่าหลังวะ
En el área esa velocidad,
โอ้โหวันเบ็ดซาก้าโดนเลยทุกคนถ้าจะไปชนหลังมูเซล่านะเมื่อกี้นะก็ตัดฟ้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขากระชากเข้าไปนะทุกคน มายังไง ฟานเดอร์ฟาส ฟานเดอร์ฟาสทำไง ไม่ส่งสักที ยังไง ฟานเดอร์ฟาสหยอดมา โขกไว้ได้เนมาโขกไปหนึ่งที เบิร์น one two โอ้โหเนมาลุกแล้วไม่ลุกว่ะทุกคนลุกช้าเกินไปว่ะเมื่อกี้ยังไงดัมทัดยิงโอ้โหก็ออกหลังไปนะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เราก็ได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าเรามีสองประตูแล้วนะสำหรับเนมานะก็ลุ้นแฮตทริกนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ว่ามีสิทธิ์ได้สูงนะมาเปิดมา โขกไปอืมยังได้อยู่เนมาเบิ้ลมาโอ้โห คุยมาสวยเลยทุกคนเมื่อกี้นะก็หมดครึ่งแรกไปแล้วนะทุกคนนะก็นำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีเสมอเราได้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะตีไข่แตกเราได้หรือเปล่านะก็ไปดูกันต่อที่ครึ่งหลังนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเจอใครนะรีแรงมาแล้วนะน่าจะอยู่ดีสี่นะตอนนี้นะทุกคน มา ดูกันต่อเอริกันโตนาไหลเข้ากลางมาอีเคนไลท์ออกมาที่มูลิต ยังไง ดิเคไลท์ เปลี่ยนมา โอ้โหเบิร์นวันทูเบิร์นเร็วว่ะทุกคนเราไม่ต้องทำอะไรมากมายทุกคนไหลให้เนมาเนมาสับขาหลอกหนึ่งทีแล้วกระชากแตะลอดขาโอ้โห เกือบได้ว่ะทุกคนเล่นแล้วนะถ้าเล่นแบบนี้โอ้โหมีสิทธิ์ไม่ได้ประตูว่ะทุกคน น่าจะม้วนอยู่นี้แหละไม่ได้แน่นอน โขกไว้โหไปแล้วมูดิสแทงหรือเปล่าไม่แทงว่ะทุกคนไหลออกมาที่ริมเส้นวันบิสก้าดักไว้ได้อยู่ที่พอสโกไหลมาแบ็คแฮมเปลี่ยนเร็วโอ้โหเบาเกินไปว่ะทุกคน ยังไงอย่างดักได้อยู่โอ้โหอีไม่โดน ชี้ออกมาริมเส้น เบิร์นมาโอ้โหคลองบอลดีมากๆนะทุกคนถ้าใครเล่นสายต่อบอลนี่บอกเลยว่าแบบเข้ากักเลยนะทุกคนเข้าล็อกเลยนะเพราะว่ามันแบบส่งบอลได้ตรงแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นนะทุกคนนะแพทนี้นะรู้สึกว่านะทุกคนมาดูกันต่อโอ้โหอีไม่เอาบอลด้วยไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้ไม่ทันว่ะทุกคน ไหลเข้ากลางมาไหล ดีเคไล เข้ากลางมายังไงฟาฟาสโมดิส เบิร์นหนึ่งสองมูเซล่าไหลออกมาริมเส้น เฮอร์นันเดสไหลมาก็ติดวานบิสก้า เร็วนะทุกคนวานบิสก้าของเรานะ เปาโลมาดินี่ออกมาที่ริมเส้นอุ้ยมันก็ยังมีจุดอยู่นะทุกคน อะไรวะนึกว่ามันจะไม่มีจุดนะมาหมวนมาโอ้โหนี่มาผิวผิวผิวไหวผิวไหวโดนชนผิวไหวอยู่ยังได้อยู่เห็นไหมทุกคนเวลาเราแบบจะดึงจังหวะดึงบอลแบบนี้มันไม่ค่อยแบบกระโชกนะปกติแบบมันเลี้ยงออกข้างแล้วนะทุกคนนะแพทเมื่อกี้นะทุกจังหวะแบบดึงริมเส้นเมื่อกี้นะมันจะไม่ทันนะปกตินะ มาไหลเข้ากลางมา เข้ากลางมาที่ปอสโกเบิ้ลมาแล้วออกมาที่ริมเส้นฝั่งขวาแล้วยึกเข้าในรอรอนี่มาอยู่ไหน ให้มาที่วานบิซาก้าวานบิซาก้าเข้ากลางมาที่เวลาเบิ้ลมาหนึ่งสองอยู่ที่เนมาเนมารอรอรอแล้ว แท็บไปหนึ่งทีว่าจะกด double touch นะทุกคนแต่ไปติดแท็บนะแต่ก็ยังได้อยู่เนมาเนมา double touch หนึ่งทีแล้วก็ชากโอ้โหโดนชนไว้แต่ก็ยังได้อยู่แข็งแกร่งจี้แล้วจี้แล้วแล้วแท็บหนึ่งทีโอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคนโดนเคลียร์ออกไปแล้วโขกไว้ ยังไงวันบิสก้าไหลมาเราพับสนามบุกแล้วนะทุกคนนะเปิดมาที่เนมาเนมา ว่าจะฟีแฟบว่ะทุกคนยังติดนะเมื่อกี้นะยังเข้าไม่ถึงยังชนไว้ยังได้อยู่
Salir airoso de esa
ออกมาที่จูดเวลลิงแฮม จูดไหลเข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้เบิร์นมาที่จูดจูดมองหาเนมาอยู่ไหนเนมาอยู่นี่เนมาอยู่นี่แล้วปั่นโอ้โห ไม่ได้อีกแล้วว่ะทุกคนก็หมดเวลาเลยนะโอ้โหว่าแล้วมันจะไม่ได้แฮตทริกนะแต่ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าใครไม่มีริมเส้นที่มันจี๊ดจ๊าดนะทุกคนก็แนะนำตัวนี้เลยนะเนมาร่างนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ